มาเด้อมาเบิ่งลูกชายเจ้าลูกชายเจ้าฮอดกรุงเทพแล้ว แม่แม่มาเบิ่งลูกชายเจ้าเด้อ
ครบแล้ว
ฮะ
ไปเบิ่งกันจักรยาน ไปจักรยาน
เออ ไปซื้อจักรยาน
มีประเด็นสิสนับสนุนบ่บัดยามไป
เออ
บัดยามไปอยู่ห้องบ่บ่มีจักรยานขี่ไปตลาดว่าซั่นสิ
เออ ลูกชายอยากได้สามล้อ
อยากได้ไฟฟ้าพู้นแหล้ว
ไฟฟ้า
เท่าไหร่
ลูกชายอยากได้ไฟฟ้าว่าซั่น
เก้าพัน อันนี้คือราคารถเด้อสิเนี่ย
แม่น ขี่มอไซค์มันแรงโพดเอาจักรยานจั่งบ่แรง
มันก็มีแล้วเราก็ขี่ ว่าไปเซเว่นไป
เออ
ซื่อๆ เออขี่ไป อันนี้เท่าไหร่นี่พัน
หลายหมื่นอยู่
สามสองพันหนึ่ง
ผู้ใดล่ะ
เลยโทรมา
ผู้ใด
ก็เลยบ่ได้ขี่